ในวันปีใหม่ไทย 13 เมษายนนะคะ นอกจากกิจกรรมเข้าวัดทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วนะคะ การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุก็ยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่สืบทอดวิถีชีวิตไทย ดังนั้นในการจัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ที่บริเวณท้องสนามหลวงปีนี้นะคะ จึงได้จัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุขึ้น โดยมีศิลปินแห่งชาติเข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
วันที่ 13 เมษายน นอกจากจะเป็นวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย ที่ประชาชนนิยมทำบุญตักบาตรและสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคล ยังเป็นวันผู้สูงอายุอีกด้วย เห็นได้จากหลายครอบครัวทั้งพ่อแม่ลูก เดินทางพาผู้อาวุโสในบ้านออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างในวันนี้หลาย ๆ ครอบครัวต่างก็เดินทางมาที่บริเวณท้องสนามหลวง เพื่อทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 189 รูปทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น และในปีนี้กิจกรรมเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกรุงเทพมหานครจัดขึ้น ยังได้จัดให้มีพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุและศิลปินผู้สูงอายุแห่งชาติด้วย โดยประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมเห็นว่าการรดน้ำขอพรเป็นประเพณีที่แสดงถึงความเคารพต่อบิดามารดา ผู้ใหญ่หรืออีกทั้งเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองตลอดไป
คนไทยนี่ต้องทำทุกปีอยู่แล้วครับว่าขอพรผู้ใหญ่แล้วก็ ครอบครัวแล้วก็ ผู้ใหญ่ที่เรานับถือทุกท่านครับผม
ได้รับแต่คำดีๆมานะคะ ทุกคนจะพูดในสิ่งดีๆ ให้แก่กันนะคะ ก็คือ ให้สุขภาพแข็งแรงให้มีอายุให้มีชีวิตที่ดีสดใส แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเรายังเป็นวัยทำงาน ก็ได้รับการ อวยพรมาว่าขอให้มีหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีในชีวิต
จริงๆเราเป็นคนต่างจังหวัด แล้วก็วันปีนี้เราไม่ได้กลับไป รดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้าน ก็เลยถือโอกาสเนี้ยค่ะ ถือว่าเป็นการชดเชยกัน
ด้านศิลปินผู้สูงอายุแห่งชาติรู้สึกยินดีและอิ่มใจไม่แพ้กัน ที่ได้รับเชิญมาเป็นตัวแทนผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมอวยพรให้ประชาชนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง และอยากจะให้จัดกิจกรรมเช่นนี้ต่อไป เพื่อสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม ส่วนมาตรการการดูแลผู้สูงอายุ ศิลปินแห่งชาติได้ให้ความเห็นว่ามาตรการที่มีอยู่เดิมนั้นดีอยู่แล้ว แต่ให้ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุในประเทศไทย มีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น
เป็นการให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ นะให้มา นั่งเพื่อจะอำนวยอวยพรให้กับลูกหลานที่เป็นคนอ่อนวัยกว่านะครับ และก็ บรรดาลูกหลานที่อ่อนวัยกว่าก็มา ดำหัว ดำหัวก็แปลว่าก้มหัวลงนะและก็ขอพรเป็น ท่าทีกิริยาที่น่ารักนะก็เป็นแบบอย่างที่ดีของคนไทย
ผู้สูงอายุเนี่ยถ้าหมดสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยเขาจะออกไปทำอะไรไม่ได้ ขอให้เขาเพิ่มเติมรายได้เดือนต่อเดือนนะครับ ที่เขาเพิ่มเติมอยู่เนี่ยให้เพิ่มเติมมากขึ้นหน่อย เขาทำดีอยู่แล้ว แต่ขอให้ดีมากขึ้นไปกว่านี้
การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ทำต่อเนื่องกันมายาวนานในปีใหม่ไทย เป็นการแสดงความเคารพและความกตัญญูต่อบิดามารดา ผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณ ด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นการขอขมาลาโทษ พร้อมทั้งรับคำอวยพรเพื่อสิริมงคลของชีวิต และยังคงเป็นประเพณีที่ยังทรงคุณค่ามาจนทุกวันนี้